สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบ มุมธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลี้ยงลูกไปด้วยนะคะ ก็ ทุกๆอาทิตย์นะคะลินกับคุณพ่อก็จะพาวิลเลียมไปวิ่งเล่นตามสวนสาธารณะนะคะ อาทิตย์นี้พวกเราเลือกมาที่ Heaton Park นะคะ ก็เป็นสวนที่ใหญ่ที่สุดของแมนเชสเตอร์นั่นเองนะคะ ส่วนนี้คือชอบมากๆเลยนะคะ มีแบบว่า คือวิ่งแบบโอ๊ยวิ่งแบบว่าคือเป็นกว้างเหมาะสำหรับเด็กๆมาวิ่งเล่นอะไรอย่างนี้นะคะ ลินก็อยากจะบอกว่าช่วงนี้นะคะก็กำลังจะเข้าช่วงสปริงเนาะดอกไม้ก็กำลังเริ่มบานสวยบรรยากาศก็ดีดีนะคะ วันไหนที่แบบว่าฝนไม่ตกนะคะ ก็อากาศดีดีเวอร์มากๆเลยนะคะ ยิ่งแบบว่าช่วงนี้ดอกโครคัสกำลังบานนะคะ ดอกนี้เป็นสัญลักษณ์ที่แบบว่าบ่งบอกว่ากำลังจะเข้าช่วงสปริงนะคะ เขาจะมาก่อนนะคะ อีกต่อไปก็จะมีblossom ต่างๆบานนะคะ แล้วก็daffodil กำลังจะบานนะคะ คือสวยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะแบบว่าทางเดินคือแบบกว้างขวางมากๆเลยนะคะ วิ่งจนเหนื่อยจริงๆเลยนะคะ แต่ว่าก็เหมาะสำหรับเด็กๆ ครอบครัว คนมีอายุอะไรก็เหมาะสำหรับทุกคนนะคะที่แบบว่าออกแนวชม ธรรมชาติอะไรอย่างงี้นะคะ ช่วงเช้าๆที่พวกลินมานะคะ คนก็พาน้องหมามาวิ่งเล่นมาวิ่งออกกำลังกายอะไรเยอะแยะเลยนะคะ พาลูกมาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ คือแบบดีมากเลยนะคะ ช่วงสายๆคนก็ยิ่งจะเยอะกว่านี้นะคะ แบบส่วนมากเขาก็จะพาเด็กๆมาวิ่งเล่นประมาณนี้นะคะ คือเด็กได้แบบว่าวิ่งออกกำลังกายเนาะ บางเวลาเขาก็จะมีแฟร์นะคะ นี่ก็จะเป็นคาเฟ่ของ Heaton Park นะคะ คือคาเฟ่เขาก็จะมีแบบว่ากาฟงกาแฟเค้กอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ นี่ก็จะเป็นแผนที่บ่งบอกว่าไปทางไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็จะเป็น hall นะคะ Heaton Hall นะคะ สวยมากเห็นไหมคะ ดอกไม้ เอ้ย คือดีมาก ไม่อยากเห็นคนเดียวค่ะ อยากคือแบบเดินไปด้วยจิบกาแฟไปด้วยถ่ายวิดีโอถ่ายรูปไปด้วยอะไรเงี้ย เลี้ยงลูกไปด้วยอะไรเงี้ย แต่โชคดีวันนี้คุณพ่อมาอะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็น temple นะคะ ก็จะเป็น temple ของ Heaton Park อะไรเงี้ย จุดที่สูงที่สุดของแมนเชสเตอร์นะคะ เอ้ยนี่ก็จะเป็น hall ด้านหน้านะคะ มุมไกลนะคะ โอ้ยสวยมาก แล้ววิลเลียมก็แบบว่าล่อแม่ค่ะ วิ่งไปตามกลางสนามหญ้านะคะ แล้วอยากจะบอกว่ามีแต่ขี้โคลนนะคะ เพราะฝนตกเนาะ เออ แล้วแบบว่าแม่ก็ต้องวิ่งตามนะคะ ตอนแรกๆ เรียกยังไงก็ไม่มาอะไรเงี้ย สรุปก็ต้องวิ่งตาม รองเท้าก็เปื้อนไปตามปริยายนะคะ คุณพ่อไม่วิ่งค่ะ ต้องให้คุณแม่วิ่งอะไรเงี้ย เออ นะคะ เกี่ยงกันนะคะ ที่สวนก็จะมีแบบว่า ทะเลสาบ มีแบบโซนป่า มีแบบว่า สวนสัตว์ขนาดย่อมอะไรอย่างเงี้ย คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ สนามหญ้ากว้างๆเหมาะสำหรับปิกนิกอะไรอย่างเงี้ย โชคดีที่คุณพ่อพามา